สวัสดีครับ นายครับปฐมวัฒน์วสุประเสริฐครับ ในเรื่องเพื่อนไม่เก่านะครับ นายรับบทเป็นกีครับ character ก็จะเป็นหนุ่มเลือดร้อนห้าวบ้าบิ่น มีความมั่นใจในตัวเองสูง บางทีก็อาจจะแบบขี้โม้นิดๆแล้วก็เป็นคนรักเพื่อนมาก เป็นโรคหอบ มีโรคประจำตัวคือโรคหอบ แล้วก็ ในเรื่องเนี่ยจะ ไม่ถูกกับบาสก็จะมีเรื่องมีปัญหากันอยู่บ่อยๆ จากฝันหวานอายจูบเราก็เล่นเป็นนายปกติก็ เรียกว่าน่ารักไหมก็คงน่ารักในแบบเด็กๆก็ในเรื่องนี้เราก็โตขึ้นเป็นหนุ่มมหาลัยวิศวะ character ก็เปลี่ยนไปเยอะครับก็ ออกแนวแบบห้าวๆนิดนึงก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงขึ้นเวลาจะทำอะไรคือเราก็ลงมือทำเลยคิดว่าถูกคิดว่า สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันถูกชัวร์จนแบบอาจจะแบบมีส่งผลให้มีปัญหาตามมา บ้างครับ ก็คือในเรื่องก็คือปั่นจากกรุงเทพไปลำปางแล้วระหว่างที่เราถ่ายทำเนี่ยเราก็ต้องปั่นจริงๆผ่านจังหวัดต่างๆแบบสิงห์บุรีชัยนาทขึ้นลำปางอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราได้เห็นหลายๆอย่างของแต่ละจังหวัดที่เป็นแบบ location เด็ดๆมุมเด็ดๆที่ผู้กำกับเนี่ยคัดสรรมาแล้วว่าสวยนะว่ามันโดนและแบบก็เห็นถนนเลนใหญ่ๆของเขาที่เป็นถนนแบบตัดผ่านตัวจังหวัด ก็มีความรู้สึกว่าคือมันเป็นอะไรที่น่าเที่ยวคือในประเทศไทยเนี่ยมันยังมีอีกหลายที่เลยที่แบบน่าเที่ยว ไม่จำเป็นที่ว่าต้องเป็นแบบกรุงเทพเชียงใหม่ หรือว่าพัทยาสมุยอะไรพวกนี้จริงๆจังหวัดพวกแบบชัยนาทสิงห์บุรีก็เป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวลำปางเองก็สวยมีตลาดนัดดีๆตั้งเยอะแยะก็สำหรับเสน่ห์ของหนังเรื่องนี้เนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยคือภาพคือเราเวลาเราแสดงเสร็จในแต่ละฉากแต่ละฉากเราก็จะมาย้อนกลับมาดูมอนิเตอร์ว่าแบบเฮ้ยเราเล่นเป็นไงแต่คือมันไม่ใช่แค่นั้นคือพอเราไปดูมอนิเตอร์แล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่าภาพที่ได้ออกมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่การแสดงของเราแต่คือภาพ ทั้ง background ทั้ง foreground คือมันสวยมันลงตัวมัน perfect แล้วคือด้วยตัวบทเองเนี่ยถึงมันจะเป็นหนัง road movie ก็เหอะแต่คือ ในส่วนของความเป็นเพื่อนความหมายของคำว่าเพื่อนอ่ะคือมันให้กันเต็มๆกับหนังเรื่องนี้เพราะว่ามันแบบ คือความหมายของเพื่อนไม่เก่าอ่ะคือเราจะแบบคือตอนแรกเราทุกคนอาจจะงงว่าแบบเฮ้ยทำไมชื่อเรื่องถึงแปลว่าเพื่อนไม่เก่าคือมันคือเพื่อนใหม่หรือคือเพื่อนเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอเราได้ไปดูเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเพื่อนไม่เก่าที่จริงแล้วเนี่ยมันหมายความว่ายังไง